วันนี้อยู่ที่ร้านอาหารเกาหลี พัฒนาการ สามสิบห้า นะครับ มากินกับตั้มนะครับ อันนี้คือของเรานะครับกำลังเขากำลังย่างให้อยู่นะครับ ของกินมาแล้วครับ กินไปเพียบเลย อันนี้อร่อยมาก ข้าวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว แต่อร่อยมาก หน้าตาไม่อร่อยแต่อร่อยมาก อันนี้เป็นข้าวผัด มีซีอิ๊วข้างบน แล้วก็มีสาหร่าย สาหร่ายเยอะมาก อร่อย อร่อย มีพิซซ่าเกาหลี หน้าตาเหมือนโรตีอะแต่รสชาติอร่อย รสชาติแบบฝรั่งอร่อยมาก เป็นไฟรายอันนี้เครื่องเคียงชอบมาก อะไรน้ำพริกใช่ไหมพริกกับกระเทียม น้ำจิ้มหมู โอเคมาก รวมน้ำสามร้อยห้าสิบแล้วตั้มเนาะ อืม ไม่ไหวแล้วครับ กินได้แค่นี้นะฮะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ทุ่มยี่สิบสองนาทีครับ